สวัสดีค่ะ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชุมพรจำกัดทุกท่านนะคะ วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันสรรหาคณะกรรมการดำเนินการชุดที่ หกสิบเก้า และผู้ตรวจสอบกิจการประจำปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยคณะกรรมการสรรหานะคะ ได้แบ่งสถานที่ลงคะแนนเป็น สิบแปด หน่วย สถานที่ลงคะแนนด้วยกันค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน่วยเมืองนะคะ ที่ลงคะแนนที่หนึ่งโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบหก บ้านนาสำหรับสมาชิกที่มาลงคะแนนสรรหานะคะ ขั้นแรกนะคะ เราต้องจะต้องผ่านจุดคัดกรองนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ อสม ในการ ตรวจคัดกรองสำหรับสมาชิกที่จะเข้าไปลงคะแนนสรรหานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้สมาชิกนะคะ เข้ามาที่จุดตรวจสอบรายชื่อค่ะ เพื่อตรวจสอบลำดับรายชื่อในการลงคะแนนสรรหานะคะ เมื่อได้ลำดับรายชื่อแล้วนะคะ ให้มาแจ้งต่อคณะกรรมการประจำหน่วย สรรหานะคะ แล้วก็เข้าไปทำการสรรหาในคูหาเลือกตั้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้หย่อนบัตรค่ะ แล้วก็มารับคูปองนะคะ ที่จุดรับคูปอง เพื่อไปที่จุดรับเงินค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่การเงินนะคะ คอยจ่ายค่าตอบแทนให้กับสมาชิกที่มาลงคะแนนสรรหาจำนวน หนึ่งพัน บาทค่ะสำหรับสมาชิกที่เป็นผู้แทน การประชุมใหญ่สามัญประจำปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เจ้าหน้าที่การเงินนะคะ ก็จะแจ้งกับสมาชิกที่เป็นผู้แทนนะคะ พร้อมกับมอบรายงานกิจการ รายงานผู้ตรวจสอบ แล้วก็ แบบคำขอข้อตกลงในการประชุมใหญ่นะคะ ไปพร้อมกับสถานที่ที่สมาชิกจะต้องไปประชุม พร้อมกันเลยค่ะ ถือเป็นการเสร็จสิ้นการสรรหาในวันนี้ค่ะ
ที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหน่วยที่สองนะครับ ก็ตั้งแต่เช้านะครับก็มีคุณครูนะครับมาเริ่มเลือกตั้งมายืนรอประมาณ สองสาม คนนะครับ ทางหน่วยเลือกตั้งก็จัดสถานที่นะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมนะครับ แล้วก็มีการเลือกตั้งนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ